โอ้ธกสมาแล้วครับธกสกอดเอวเนียนเปี้ยธกสกอด โอ้ยธกสกอดเอวเนียนเปี้ยเลยครับคุณ เออ
เพราะว่าบ่ไปอีกหรอก
นี่เชฟกิฟครับเชฟกิฟ นี่ดูเชฟกิฟขับครับ คิดว่าเป็นไงครับ
สองเกียร์โอ้ ปวดเขาพูด
สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิไป เล่นเจ็ตสกีกันนะครับ
มากมายเลยนะคะวันนี้
มาเสิงสางต้อง มาเล่นเจ็ตสกีครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันนะคะวิ่งกระสอบขึ้นชั้นที่2นะคะ ชาย5หญิง5นะคะ แต่ละสีพร้อมละ
อันนี้วิดีโออยู่ไหมเนี่ย เรียกยอดไลค์ ติดตามกี่คนวะ
เอาไปเติมน้ำมัน
กดไลค์กดแชร์นะครับไม่ต้องพูดย้ำเวลานี่
เอ้ย
ไลค์กดแชร์นะครับ
เริ่มสับตะไคร้สับตะไคร้
สับตะไคร้
เอาไอ้นี่ขึ้นด้วยนะ
โอ้คือ เป็นน้ำอย่าง
อย่างนี้
เอา
มานี่มานี่
ไปจวดก่อนเลยนะ
เดี๋ยว มาลวกเนื้อมาเป็น
ลวกเนื้อดิ
ไหล
มัน
มาแม่เบิ้งอีหยังเหรอ
เดี๋ยวจะเพิ่งถอด
เอาไหม
เพิ่งถอดก็เอาไว้แบบนั้นแหละเดี๋ยวสตาร์ทก่อนเดี๋ยวค่อยอยู่ลงโอ้ตายมาแม่โอ้
มื้อนี้เราสิมาขี่เจ็ตสกีเลยครับ อิบอิบ
ครับผม
นี่เจ้าทินครับนี่ ฝากเนื้อฝากตัวเขาได้เลย
ครับ
สายโหดครับ
ครับโหดตรงใดครับ
อันนี้เสียเอล
เสีย เจ้าถิ่น
นี่อันนั้นเจ๊บุ๋ม
บุ้มกิฟช็อป
<laughs> อันนั้นเฮียเด่น
ไอ้นี่เนาะอีหลาคอฟฟี่
อันนั้นนางงามครับ เจ้าของ แบรนด์วิ่งไว้
สนใจสอบถามได้
อันนี้ธกสใช่
มาทุกงาน
เปิดเผยโลโก้แล้ว
เอ้ย มื้อนี้บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิล่วงเด้อครับมื้อนี้
นี่ยังกินเหล้าบ่
<laughs> เฮ้ยมันมีหินบ่น่ะ
ก็อย่าขี่มาไกล
แต่กี้หินมันเต็มเลยว่าแม่นเด้อ
ปกติน้ำถึงไหนอีฟ น้ำถึงเนี่ย
พูน
นู้นลงไปลึกเลย
ไม่น้ำขึ้นมาถึงนี่ไหม
บ่
มันนานๆทีมาถึงนี่นะ
โอ้เบิ่งบรรยากาศหาดชมตะวันครับมื้อนี้ มีโอกาสได้มา น้ำเต็มเปี้ย
เบียร์กินเบียร์
บอกว่าเอา เบ็ดมาดึกว่ะ
ได้พอ10ไร่บ่
เออเก้าอี้ลงมามา
ยังบ่ทันได้ไปหามันต้องไปหาซุ่มช่องใหญ่ๆว่ะ
ตีนออก
โอ้โห
น่ะ
นี่ครับผู้ใดขี่เจ็ตสกีบ่เป็นก็คันนี้เลยครับอีกคัน
หยิบแกเสือก
นางงาม
อยากยูทูบเบอร์
แข็งบ่มียูทูบเบอร์
ซื้อช่องอีหยังครัวตลอ
ครัวตลอ
มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศด้วยค่ะพี่หยังก็ว่าไปตัว
เนี่ยเออก็พูดว่ะ
ตอนนี้เขากำลังเตรียมเรืออยู่ครับแต่รถบ่ฮู้ว่าสิเอาขึ้นได้บ่นี่
เอาคนเข็นเยอะอยู่
นี่
นี่ จะถ่าย กล้องถูกน้ำ
โอ้โหแบบดีกว่า เดี๋ยวไปว่าหลายอ่ะ เดี๋ยวมันดีแต่ว่ามันดีแท้
ทำไมเงียบเราก็ต้องพูดไปด้วยว่าตอนนี้กำลังลองเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่เงียบอย่างนี้เลยไม่มีคนตามน่ะ เออเงียบเขาก็ไม่รู้เดี๋ยวว่าเราทำอะไรกันน่ะ
อันนี้เจ้าของ
จะพากัน
ร่องก่อนนะครับเจ้าของร่องก่อน
คนไทยกันนะเงียบมากเลย
จักรอบหนึ่ง นี่ไปแล้วครับ ปล่อยไปแล้ว เดี๋ยวให้เจ้าของเจ็ตสกีล่องก่อนครับที่เหลือเดี๋ยว จะมีผู้ใดขี่อีกเดี๋ยวก็ติดตามชมพุ่นละนั่งอยู่พุ่นละ นี่ธกสนี่แหละที่ล่อง
พี่ไปวัดบ้านผมเลยว่า เดี๋ยวมันใกล้
ไกลไกล ไงเลยว่า
ไปแล้วครับพุ่นนะ เฮ้ยเสียแอลเลย เห็นอยู่รีบๆพุ่นแล้วครับ กว้าง
เอาอีกินเหล้า
มาแล้วครับ โค้งกลับมาแล้ว โอ้โห หนามันสุดๆ
เอาเหล่าไหม
ไปก่อน
ไปไหม
ไปก่อนเลยบอม
พี่เดนไปก่อนแล้วจะได้ถ่ายคลิป
มาพอแล้วพอแล้ว
ไป
ส่งกาแฟให้กาแฟดู <laughs> บอม
จะขับเองใช่ไหม สอนเนี่ย ฮะ
ก็ต้องไปน้ำก่อนรอบแรกที่ยังรู้ว่าครับไหน
โอ้ยเอลพันไป
เวลาจอดน่ะ เวลามันใกล้ใกล้ดินใกล้อะไรก็ห้ามขี่ขึ้นมาจอดเลย
ให้หัก
ก็ให้ดับตั้งแต่ในน้ำ
เออ
แล้วก็ปล่อยไหล
อุ้ยเอวพันไป
แล้วก็ปล่อยไหลมา
งั้นก็เดี๋ยวไปนั่ง ดูจักรอบ
เออไปรอสักรอบค่อยลงเดี่ยว
ใส่เสื้อ
เออ
ใส่เสื้อเลย
อ้าวธกสไปล่องครับนี่
เออเดี๋ยวฉันก็จะไปถ่ายรูป
เป็นตาธกสล่อง
ไป
อีพี่ไปเอาเสื้อผ้ามาพี่มาอยู่แบบสวยๆเฉย
เบิ่งกับแก้มเฮา โคตรชิวเลยครับเบียร์ลังหนึง
เออ พี่บอกว่าให้เอา banana boat มา
เจียวขม ลวกเนื้อโอ้โห
ต้องไปซื้อไอ้นี่มาก่อนไอ้เหี้ยก่อน
นี่
banana boat น่ะ
ว่าสายยางไอ้สายน้ำเป่าลมเนี่ย
เออ banana boat อ่ะ
อยากเล่น wakeboard ไหมมันมี wakeboard ที่เชือกดึง เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวให้ครับ
แซ่บ
ลวกเนื้อนิ่มนี่ดีนะ
โอเค
เดี๋ยวยังกำลังจะบอกว่าแซ่บกำลังจะทำหน้าให้
แซ่บบ่
แซ่บขมคัก ยังขมเลย
ขมผมร่วง
ขมคัก
สิแล้วช่องมันจะบ่มีคนเบิ่งอย่างนี้นะ
ขมผมร่วง
เอาเชื่อมเด้อเชื่อมเด้อ
ขี่แล้ว
มีแบตไหมน่ะ
ซื้ออย่างบูทูธ
นู้นไปถ่ายบอลกับเอลก่อนกิฟนี่แล้วค่อยมาถ่ายนี่
อย่างเดียวด้านข้างไม่ได้
มาธกสสิไปแล้ว เป็นการ สอนธกส สอนจักรอบหนึ่งเดี๋ยวให้ขึ้นเองครับ
ฉายเดียวอีกรอบนึงบอมมือถือล่ะเอาไปด้วยเหรอ
เอาแล้วมันกันน้ำเลยตี
กันน้ำหลายแต่จอแตก
เออมันใช่นี่
หาทายหลาย
มาหันหน้ามาหน่อยถ่ายรูปให้
ปวดเอวดีๆแล้ว
เออ เอาไม่ทำแล้วไปแล้ว
ไปแล้ววอร์
ไปแล้ว
มจากรอบนึงครับ เบิ่งหน้าตากัน นี่ นี่ โอ้โหโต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 ตกส
โอ้ยยังแหลมเลย
แล้วทีนั้นบอกจะไปเองตั้งแต่รอบแรกคนเดียว
โอ้ย ธกสรอดบ่โตครับที่นอธกสบ่แม่นใจอยู่ตาตุ่มหนู นี่กองเชียร์ครับกองเชียร์ธกส
กูบอกว่าให้ไปเป็นเพื่อนเพราะว่ากูรู้ว่ามันไม่รอด
ธกส โอ้เบิ่งบรรยากาศครับ ยอดเลย ได้กลับมาบ่นอนเหรอ
อู้นอ้อมโลกไม่หมด
เอาเปิดอีหยังเนี่ยสิ โอ้ ไปฟังเพลงบรรยากาศชิลๆครับมื้อนี้ มื้อพักผ่อนครับ
เดี๋ยวบางวันเรื่องมือโดดงาน
คืนโหดงาน
ผมโดดงานมา สารภาพเลย ว่าเป็นหยังมากครับเจ้าของตลอ
เอาไปใช้แล้ว
นู่นไปอ้อมอยู่นู่นกูเลยบอกไปไปให้แอลไปด้วยให้แอลไปด้วยพี่ดุมหนอกมันไม่รอดทัฟฟี่พี่ดุมหนอก พี่บอกให้แอลไปด้วยก่อน
ชมบรรยากาศไว้ครับ สักพักหนึ่งก็ไปเอามา
มันมาเดี๋ยวมันก็จะโอยโอย
กลับมาบ่อยากไปอีก
เออเฮียว่างั้นแหละมันเอา
ขอจบเลย
แล้วทีนะมันจะไปคนเดียว
มันอ้อมได้บ่เลย
มันออมมาอีก
หมา โอ้ยน้ำมีบ่วะ
ตำแหน่งส่วนเกินในชีวิตน้องก็คงเป็นอายคือเก่า
อะไรก็เว่าแบบว่าแมมมอมแมมอยู่ผู้เดียว มีคนฟังฟังไปได้เลย ฟังแบบเป็นเรื่องเป็นราว
อิหยัง
ผู้นี้ก็เว่ากอกหูมุบมิบมุบมิบมุบมิบอยู่อันนี้ก็เออเออ
ปันลูกเรื่องเลย แซ่บดีครับ
เป็นไดอีบกับแกม
ผมสิจำให้มึง
ขม
อีก
ขม
ขม
ผมกับผม
ขมกับขม
ขม แบบใดขมผมร่วง ขมขมผมร่วง
ขม บักบอมหายไปแล้ว
อ๋อธกสชายยังบ่มาเลยครับคุณ เงียบมิดซีรีเลย
กูมันช็อกเลย
มันไปใส่กันวะ
คุณก็เลาะไปเรื่อยแล้วเนอะ
บรรยากาศคนมาเที่ยวกันหลายอยู่ครับ มาพักผ่อนผู้สาวกลุ่มผู้สาวทางพุ่นน่ะ
ไหน เออเด็กน้อย
มีผู้สาวครับ
แล้วไอ้ที่
มีเขามากางเต็นท์นอน
ไอ้ที่หน้า
เออเขามากางเต็นท์นอนจริงๆเหรอ
บรรยากาศดีครับ สำหรับหาดชมตะวัน เสิงสางนะครับ ค่าเข่ามันคนละ20 บาท ใครสนใจมาได้ครับ มาเช่าเกียรติจีก็ได้เนาะ
ครับผม ชั่วโมง1,500ครับ
ชั่วโมง เฮ้ยเอาอีหลีเอาอีหลี ชั่วโมงละ1,500นี่เอาไว้ขี่เองซะเนาะ
ครับผม ครับ
โอเคโอเค
เศร้าก็เศร้าครับบ่เศร้าก็บ่ต้องมาเศร้า
อย่างนะ โอ้ธกสรอดแล้วครับ มาแล้วหุ่นขาวดาขาวพุมาเลยหุ่น
บ่แม่น
โอ้ซื้อหุ่นนะ
มาหนึ่งหรือมาสองอะดูดีๆดิ
มาสองธกส โอ้มันเลี้ยวเตี๋ยวอยู่เด่นนะ
ขาอ้อมไปได้ยังไง
พูนครับเห็นไวๆอยู่หุ่นพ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 ุ่นธกส เป็นไดวูไปสวนกันหัวใสวูเป็นไปวู กลับมารอบนี้แหละเดี๋ยวขับเองพะนะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ โอ้ธกสมาแล้วครับธกสกอดเอวเนียนเปี้ย ธกสกอด โอ้ยธกสกอดเอลเด่นเปี้ยเลยครับคุณ เออ
เพราะว่าบ่ไปอีกหรอก
ไปมันยิ้มโย
เป็นไงบ้าง
ไปสัมภาษณ์ดิ
เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์ธกสใช่ เป็นยังไง เป็นไงบ้างเป็นไง
ได้ได้ได้ โอเค เดี๋ยวจะก่อน ได้ไปก่อน สตาร์ทตรงไหนสตาร์ทตรงนี้ สตาร์ทตรงนี้ อ่ะเสร็จเลย
เมียนวะนะ
ไปเลย
ไอ้ก็ ไอ้มันไอ้ตัวดับรถดับ ดับ ก็ดึงอยู่ มันแรง สตาร์ท
ไป
มือถืออยู่ไหน
จับแฮนด์ดีเรื่องหายควรเลยเด้อ
ยุคคนเกลือแล้วมือถือ
ไปแล้วครับธกส โอ้โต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 ธกส เอ๊ธกสไปแล้วครับ ไปกันไปหอเสียว
พูดแล้วว่าเกิดยัง โดน
โดน คิดว่ามือถือมันจมน้ำแล้วพากันไปงมหา
บอกพามันไปจอดแล้วก็ถ่ายรูปนะพาไอ้พาไปรอเนาะ
นี่แหละมือถือ
ก็มาขับเร็ว
ไป
แห้งทรายแห้งหนัก ทรายแห้งหนัก เดี๋ยวเขาโค้งมาท่านเป็น
เขาคงมันท่านเปลี่ยนเขาล่องเครื่องอยู่ บอกมันแน่ หินอยู่ทางใด
มันมาแล้วมันมาแล้ว ทำไมมันลงอยู่เหรอวะ ไปโน่นเอาหน่าไป เออ
มันโมเป็นอย่างดอกแค่แขนหักถ้าล้มลงนะ
โอ้ยมันก็ต้องใช้ เป็นตกน้ำ
โอ้แกแข้งโค้งโอ้โหแกก่อโค้ง ก่อโค้งมันเป็นรัตภาพ โอ้ยกองเชียร์แล้วก็สอเพียบเลยครับอย่า
ซอยเติมพลังเติมความสุขที่คุณเลือกได้
ไหนเอาไป
ซอยมีค่า
เอาไป
อย่าทิ้ง
เขียน
อ่ะ เอามาสัมผัสธกสก่อนธกสมาแล้ว
โอ้
ต่อไปเป็นอีฟ
มันจะแบบโอ้ย อยากกว่าได้คิดเวลา เลี้ยวนะ
มันหนักว่ะ
มันเลี้ยวมัน มันหนัก พอเลี้ยวแล้วปุ๊บมันขืนๆน่ะ
ไป
เอาไฟสิไป
ไปพี่เด่นจะไปกับอีฟไป
เด่นพง
พี่เด่นไปวะ
เด่นไปกับอีฟก็ได้
เอฟเอฟ
ไปกับอีฟพี่เด่นไปกับอีฟบอมถอดเสื้อให้พี่เด่น
เอฟพาไป
เออลืม
ไปวังเสถียร สุดยอดเลยพี่
อยู่ตรงไหนที่น้ำรถเลยเนี่ย
ไปหมดเลย
ไปหมดเลย
ไอ้ทางนู้นน่ะยังสวยเลยทางไกลๆน่ะ บรรยากาศแบบ ยอด
เพราะว่ามันเป็นดินบ่เนี่ยเป็นหินเลย
พี่แม่โทรมารับเด้อ
ไอ้เดี๋ยวมือถือ
มือถือของ
ไอ้มือถืออยู่ไหน อีฟไปสตาร์ทอยู่ข้างนอกไกล
มาเร็วๆ มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนบ่
ไปเดี๋ยวพี่พาไปส่งพี่เหยียบกลับชุมพวงรออยู่นั่นแหละ
เขามาเห็นเลย
แม่ง
ไป
อยากอยู่ต่ออยู่แต่แบบแม่งเป็นดูร้านก่อน
ตอนนี้ครูอีฟกับครูเด่น ไปแล้วครับ วังเสถียร จักกิโลอ่ะ
สอบภูเขา รอบสุดท้ายเห็นรถ ไอ้ภูเขาสุดท้าย
มันไกลไหมคือ
นี่บรรยากาศ
ไกล
นี่ก็เมืองนอกเนี่ย
เออเออ
นะ โคตรสวย
อืม
ตอนอันนี้ไปจุดลึกสุดแล้วเนี่ย
นะ
เป็นหมอกหมอกเป็น
เออสวยอยู่ เออสวยอยู่น้ำสวยมากเลย
เงียบๆไม่มีคนเนี่ย เนี่ยเป็นเขา
เออ
อันนี้ที่ลึกๆนะ
อืม
ตรงนี้แหละ
ฉากโซโล่ครับเดี๋ยวอีฟโซโล่ให้ชม คนหลังกอดแอลแนนเปี้ย เด่นวง เรียบร้อยครับ มา ตอนนี้เด่นพง โชว์เดียวครับเด่นพงโชว์เดียวเลย เมื่อกี้ พาไปซ้อมแล้ว
ไอ้จะขี่มาตรงนี้แล้วมันขี่ต้นเทเลอร์
เวลาไอ้ ที่เขาฟังเขาก็ดับเครื่องมันไหลเข้ามา
ป้องแขนไว้ เวลาล่วง จับเลย ไม่ได้ขี่ง่ายๆเลย
ไป
โอเคแล้ว
เด่นพง เด่นพงทำการฟิตซ้อมแล้วครับไปแล้วครับ คนเดียว ต่อไปเป็นผมเลยครับ
ไอ้ไปถึงเขาจะเขียนว่า
เดี๋ยวจะลองน้ำจักรอบอยู่ นี่เชฟกิฟครับเชฟกิฟ นี่ดูเชฟกิฟขับครับ คิดว่าเป็นไงครับ
สองเกียร์โอ้ ปวดเขาพูด
นี่ธกส
ถอยรถไปไกลๆเลย
เรียบร้อยแล้วครับ นี่โชว์เดียวเมื่อกี้นี่
ตอนหมุนได้ทายไหมบ่
บ่ฝนมันตก
ตอนเท่ๆว่าทาย
ฝนมันตก
แต่ตอนยัง
ไปหมุนไปหมุน
ไหวอ่ะ มาเลย
เมื่อ
ถ้าจะตอนมาได้เรื่อง
พายุมาครับกันเลย
ลงก่อน
สิกลับกันแล้ว สิกลับกันแล้วครับ นี่ก็ได้ขี่กันครบทุกคนเลย
เอามาเฝ้ากลับพ่อเนาะ
ผมได้ขี่น้อยนึง
นะ
แล้วนั่นไหนมาสอนไปคลิปที่ดีๆแล้ว
มวนนะฮะมากแล้วมันนะ
โอ้ถ้าผมบ่หลับที่ได้เล่นได้โดนนี่เนาะ
อันไหน
ถ้าผมบ่หลับก่อน
อืม ให้บูมขี่ไว้น้ำเขานี่
หัวใจว่า
ได้กรีดกราร์ตลอดทาง
จับเร็วเลยเจ็บ
ฮะ โอ้ย ต้องใส่กำลังแขนอย่างคักเลย อันนี้ก็เจ็บเลยครับนี่
แม่น
เตรียมตัวกลับกันแล้วพายุมาครับ
จังหวะละ
น้องใส่ขาใส่ที่ยังมันถึงความอีกก็เลย
พายุมา
เออ
ก็เลยหยุด
อันนี้ก็มวน
ตอนหลังแบบหมุนให้มันหมุนคักบิดคักมันก็บอกก็เลยเออค่อยมั่นใจขึ้น
ทุกคน ได้ทุกคนครับ อ๋อ
แต่
แต่ว่าอัดสุดปอปุ๊บหักปังสิหลุดเลยเด้
เรียบร้อยก็บอกกล้าขนาดนั้นละ
รถนี่คือคนปิวไปเลยเหรอ
คนโผล่ออกไปจากรถนี่เจ็ตสกีเจ้าของสิเลย เกี่ยวนี่เมาเหล้า ครับเร็ว
ร้อน
ปื๊ดเห็นไหมหักพวกคนออกไปบุญเรือมาพี่
อุ้ย เราโยกเทป
ก็ปีนขึ้นเรือไม่แล้ว
มีชูชีพแล้วเขาจะให้ใส่ชูชีพ
เดี๋ยว ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้นะ
เดี๋ยวอยู่ดิ
เฮาสิมีคลิปอีหยังมาให้นำเสนออีก รอชมเลยครับ สวัสดีครับ
เอ้
โอ้โห ซุ้มแคมปิ้งแม่คือมาตากฝนกันแต่
ยูทูบเบอร์
บ่ม่วนหรอกฝนตก
ไปอยู่
เอาเต็นท์มากางไว้ศาลารถ
เพราะว่า